ครับท่านผู้ชมครับทุกวันสำคัญนะฮะโดยเฉพาะวันเฉลิมพระชนมพรรษา ไม่ว่าจะเป็นของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถหรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ตามนะหรือวันสำคัญนะครับ ทางประมงจังหวัดนครพนมก็จะจัดให้มีการปล่อยปลาสำหรับในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในปีนี้นะฮะคือปี 2556 เนี่ยนะฮะก็ทางประมงจังหวัดเนี่ยเขาเลือกเอาที่ห้วยแคนแห่งนี้ครับเป็นที่ปล่อยปลานะครับ ซึ่งมีทางท่านรองสมชายวิทย์ดำรงรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมมาเป็นประธานนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศในการปล่อยปลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ
แสดงความจงรักภักดีและถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2556 กรมประมง เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ได้ตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณ โครงการพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถประจำปี 2556 โดยปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ในแหล่งน้ำธรรมชาติทั่วประเทศ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2556 การผลผลิตสัตว์น้ำ ในแหล่งน้ำธรรมชาติให้มากขึ้น 3. เพื่อสร้างจิตสำนึกและให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ โดยในปีนี้จังหวัดนครพนมได้คัดเลือกแหล่งน้ำห้วยแค100 ไร่ หมู่ที่ 4 บ้านโนนสะอาด ตำบลหนองย่างชิ้น อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนครพนมได้โปรดมอบเกียรติบัตรให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างชิ้น ที่ได้จัดสรรงบประมาณจัดกิจกรรม มอบรางวัลแก่คณะชุดลำเซิ้งกระติบข้าวโรงเรียนบ้านหนองย่างชิ้น และมอบพันธุ์สัตว์น้ำให้แก่ผู้นำชุมชน เพื่อนำไปปล่อยในแหล่งน้ำประจำหมู่บ้าน เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
เชิญท่านประธานในพิธีได้มอบเกียรติบัตรให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองยางชิ้นโดยท่าน
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับ
จะบันทึกภาพร่วมกัน หมู่ที่
อยากจะให้ท่านผู้ชมได้มาชมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะฮะเนื่องใน
1 แล้วก็หมู่ที่ 2ที่ 3 4 5 6 7 8 ตามลำดับเลยนะครับ เป็นตัวแทนรับนะครับ
วันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะฮะ
ก็ ขออนุญาตให้ท่าน
ซึ่งมีทางประมงนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านเป็นตัวแทนท่านผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนซึ่งมาจาก
ร่วมกับทางอำเภอท่านอำเภอ อดิชาติอุณหะเลขาการอำเภอเรณูนครนะฮะ
8 หมู่บ้านในวันนี้นะครับให้ท่านผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้รับแทนนี่หมู่ที่
แล้วก็ทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองยางชิ้นท่านนายกไก่
2ท่านผู้ใหญ่สุขสวัสดิ์นะครับ
นะครับ ก็ได้ทำพิธีกันที่บริเวณ
หมู่ที่3 ครับเชิญครับเอาหมู่ไหนก่อนก็ได้ครับหมู่ 3 4 5 6ถึง 8 นะครับ
ห้วยแคนแห่งนี้ครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้ฟังกล่าวรายงานแล้วว่าจะปล่อยปลาลงตรงนี้ประมาณล้านกว่าตัวแล้วฮะ
นี่เป็นหมู่ 6 บ้านโคกเจริญ
ซึ่งจะเป็นอาหารแล้วก็เป็นการขยายพันธุ์ปลา เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับซึ่งในวันนี้ครับ
เข้าแถวด้านเข้าแถวด้านหลังเลยพวกเราได้ ครับแล้ว
ทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านรอง
จะได้บันทึกภาพร่วมกัน
สมชายวิทย์ดำรงนะฮะ ได้เป็นผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดเข้ามามอบพันปลาให้กับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เห็นอยู่ณเวลานี้คือทางท่านกำนันนะฮะกำนันตำบลหนองย่างเพื่อที่จะนำไปแจกให้กับบรรดาพี่น้องประชาชนได้นำไปปล่อยในแหล่งน้ำต่อไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปล่อยปลาในนาข้าว
ครับ ตำบลหนองย่างชิ้นนี่มีผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้หญิง2
นะ
คนครับท่านประธานครับ
ครับนี่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้หญิงนะฮะ
เป็นสตรีเหล็กของตำบลหนองย่างชิ้นครับ
ก็เรียกว่าตำบลหนองย่างชิ้นนี้เป็นตำบลใหญ่แล้วก็มีความสามัคคีนะครับเดี๋ยวไปฟังท่านประธานท่านรองสมชายวิทย์ดำรงครับเอาเปิดการปล่อยปลาในครั้งนี้ครับ
ผู้รักษาราชการแทนประมงจังหวัดนครพนม ตามที่ท่านนายอำเภอเรณูนครได้กล่าวรายงานการจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2556 ในวันนี้ รัฐบาลเนี่ยได้กำหนดให้จัดงานพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาขึ้นณที่ส่วนกลางคือกรุงเทพมหานครให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ ได้พร้อมใจกันจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติถวายความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศล ในโอกาสนี้จังหวัดนครพนม โดยสำนักงานประมงจังหวัดนครพนม ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดนครพนม พร้อมด้วยอำเภอเรณูนคร องค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างชิ้น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพระสกนิกรอย่างล้นพ้นจนหาที่สุดมิได้ จะเห็นได้ว่าในการเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมพระสกนิกร ในท้องถิ่นทุรกันดารต่างๆ พระองค์จะทรงปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ซึ่งเป็นการคืนชีวิต คืนธรรมชาติให้กับแผ่นดิน นับได้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวงยิ่ง ในน้ำก็มีปลาแต่ไม่มากมายนัก เพราะฉะนั้นในวันนี้ จะมีพันธุ์ปลาที่นำมาปล่อยเพื่อเพิ่มจำนวนมากถึง 1,300,099 ตัว ซึ่งเป็นพันธุ์ปลาที่มีจำนวนมาก และพันธุ์ปลาเหล่านี้ก็เป็นปลาที่เหมาะสมกับเนื้อที่ของแหล่งน้ำห้วยแคนแห่งนี้
สำหรับการมอบพันธุ์ปลานะครับทางท่าน
วันนี้ต้องกราบขอบคุณ ผู้สื่อข่าวจากช่องเจ็ดสีนะครับแม้เราไม่ได้เชิญท่านก็ยังมาอยู่คุณพี่พร้อมพันธ์ กุลภาครับ ถ้าท่านรู้ข่าวท่านก็ไปเลยนะครับวันนี้รู้ข่าวก็มาเหมือนกันเชิญ
ครับสำหรับรายการนี้ครับในการมอบพันธุ์ปลาเนี่ยนะฮะทางท่านรองสมชายวิทย์ดำรงครับก็จะมอบผ่านผู้นำนะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเพื่อที่จะไปมอบให้กับบรรดาพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับนี่คือ
พี่ ลูกแม่เจ้าก็ได้ ลูกแม่ ถ่ายภาพ ครับ อันนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับของตำบลหนองย่างชิ้นซึ่งวันนี้
ทางเจ้าหน้าที่ประมงทั้งหมดที่แต่งชุดขาวนะครับพร้อมกับทางท่าน
ท่านรองสมชายวิทย์ดำรงนะครับท่าน เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์ปลานะครับพันธุ์สัตว์น้ำ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างชิ้นครับนายกไก่ที่เห็นในภาพนี้ฮะ
ร่วมกับพี่น้องชาวตำบลหนองย่างชิ้นเพราะนั้น ในลงสู่น้ำห้วยแคนครับ พันธุ์ปลาในวันนี้นะครับมีหลายประเภทนะครับซึ่งประมาณ1 ล้านกว่าตัวนะครับในวันนี้ซึ่งท่านประธานก็ กำลังปล่อย พันธุ์สัตว์น้ำหรือพันธุ์ปลา ปล่อยแล้วก็จะไปขยายพันธุ์ต่อไปนะครับปล่อยทุกปีเราก็กินทุกปีก็เหลือน้อยทุกปีก็มาปล่อยอีกครับอย่างนี้แหละครับ <laughs> ท่านประธานได้นำเรียนพวกเราแล้วว่าในช่วงวางไข่นี่ขอพวกเราอย่าจับปลาอย่าจับปลานะครับจะได้ขยายพันธุ์ต่อไป โต๊ะอาหารตรงนี้เลยให้ท่านได้ กินอาหารแบบอร่อยๆดูทิวทัศน์ห้วยแคนนะครับดูทิวทัศน์แน่นอนในส่วนที่ทางประมงอำเภอและก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ขอให้ท่านได้สบายใจครับได้แน่นอน
เป็นข้อมูลในการที่จะ ดูว่าปลานี่หลังปล่อยไปแล้วมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างนะฮะจะช่วยกันดูแลยังไงครับ ทางผู้สื่อข่าวกำลังสัมภาษณ์คุณสุกรีบุญกองครับ
ประเทศแรกที่เพาะปลาบึกได้ โดยการผสมเทียมนะครับ ได้หากินชาวประมงได้หากินชดเชยส่วนหนึ่งเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูสัตว์น้ำบางตัวที่กำลังจะสูญพันธุ์นะครับ
ปัญหาโรคปลามีไหม
มีครับ
ที่ไหน
มันจะช่วงฤดูหนาวนี่จะเป็นโรคมันจะเป็นโรคของสัตว์น้ำโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นในการดูแลนี่ก็ต้องเตือนเกษตรกรและเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ในการสังเกตการกินอาหารการลอย รับออกซิเจนในน้ำของปลาการขึ้นลงของปลาเนี่ย
สำคัญอย่างหนึ่งคือตอนนี้นี่เกษตรกรบางรายกำลังจะเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาในนาข้าวมีข้อแนะนำอย่างไร
คือเลี้ยงปลาในนาข้าวหนึ่งช่วงอายุต้องขุดร่องนะครับ ที่ได้ผลที่จากการ ดำเนินการที่ได้ผลมาแล้ว คือการขุดร่องข้างๆนะครับ เนื่องจากเมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย น้ำที่เกี่ยวเนี่ยจะต้องแห้งปลาก็จะลงไปอยู่ในร่องนะครับ ซึ่ง ตัวอย่างที่ผมเคยพบมาที่ประสบผลสำเร็จ ก็คือไม่จำกัดปลาปล่อยได้ทุกอย่างนะครับ ตามความเข้าใจของคนของเกษตรกรเอง หมายความว่าปล่อยปลาในนาข้าวแล้วจะไปกินข้าว มันไม่ใช่นะครับ แต่ว่าการทำนาเนี่ยหมายถึงว่าเราดำนาไประยะสัก120 วัน หรือประมาณ 45 วันเนี่ยพอปลาไอ้ข้าวตั้งตัวได้แล้วเนี่ย ความสมดุลทางธรรมชาติก็จะเกิดพวกแพลงก์ตอนพวกอะไรก็จะเกาะตามต้นข้าว ทีนี้เราก็ปล่อยปลานะครับ ปลาก็จะมีปริมาณที่โตไวขึ้นปลาปล่อยได้ทุกชนิดปลากินพืชนะครับ